เฮ้ยยัน ข้าเจ้าวัว มึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ มึงออกไม่ออก ยันมึงอยู่ไหน เฮ้ย
อ่ะอีกเจ้า
เงินที่เคยกู้ผมไป หมดแล้วเหรอ
หมดตั้งแต่วันแรกแล้ว
แต่พี่สามารถเอาเงินเฮ้ย เอาใหม่ แต่พี่สามารถเอาเงินที่พี่เคยผ่อนผมมา เวียนกลับมาใช้ใหม่ได้นะ
หรอ
โอนให้มันไปเลย ได้ยัง
ได้แล้ว
มองหน้าพ่อเหรอ ผมมาช่วย
ชีวิตหมุนต่อได้ อีก อ่ะ เงินติดล้อ เราอย่าเวียนบ่อยนะพี่